สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่ game Grow a Garden นะทุกคนอีก 5 ชั่วโมงอัปเดตแล้วนะครับ พี่พีเลยต้องรีบมารีวิวนี่ครับผม Wispwing ครับทุกคนได้มาแล้วฮิฮิฮิยังไม่ได้ปลูกเลยทุกคนดูสินี่ Wispwing ของเรานะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวมาปลูกเลยแล้วกันนะ นี่เดินดอกแดกดอกแดกมาปลูกเลยเอาตรงนี้เลยนะครับหน้าๆเลยครับ ผมจะปลูกในส่วนนี้นะ เพราะว่าผมจะใช้ส่วนนี้ตอนเข้าเซิร์ฟแบบรวมๆนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่ lag นะเซิร์ฟอีกอันนึงผมแบบมัน lag ชิบหายไปเพราะอะไรเพราะมันป่ามันรกเกินอ่ะเออมา เปิ๊บปลูกกันเลยปั๊บนี่ครับเฮ้ยไม่ปลูกมันโตเป็นอย่างนี้เลยโตไวแท้โอเคมาเดี๋ยวรดน้ำ water water watering can ปึ๊บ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  โอเค ลุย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 รดไปเรื่อยๆฮะเฮ้ยโตช้าอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราปักสปริงเกอร์เลยทุกคนสปริงเกอร์ สปริงเกอร์อยู่ไหนเอ่ย basic sprinkler นี่ไงเจอแล้ว โอเคปักไปเลยปั๊บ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 นี่ฮะหน้าตาของมันคือเป็นต้นอย่างนี้ เล็กๆน่ารักตะมุตะมิ อุจุอุจิมาก แล้วก็อะไรอีกนะแป๊บนึงนะผมขอเปลี่ยนเซตก่อนผมเปลี่ยนเซตเป็นเซต3ก่อนนะฮะเซต3มันจะเป็นเซตที่แบบมี monster ใหญ่ๆอย่างนี้อลังการงานสร้างครับทุกคนเป็นไงโคตรเท่นะ อลังการมากโอเคเดี๋ยวรอนี่ Wispwing โตนะครับ water เอา water อยู่นี่ มาเดี๋ยวเรามาใส่ตรงนี้แล้วกันปึ๊บ โอเค รดน้ำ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  รดน้ำรดน้ำเลยนะฮะ จึ๊บโอเค รดไปเรื่อยๆปึ๊บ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  อุ้ยทำไมรดน้ำไม่ติดแล้วอ่ะอ๋อมันอ๋อถ้าเกิดรดตรงนี้มันไม่ได้นะฮะต้องรดแค่ในนี้เอ๊ะหรือว่าผมปลูกตรงนี้มันไม่เหมาะวะเนี่ยแป๊บนึงนะขอย้ายก่อน นะอาจจะไม่เหมาะนะอาจจะรดลำบากนิดหนึ่งตรงนี้ trowel ฟึบ ย้ายมาตรงนี้แล้วกันจิ๊บจิ๊บ โอเค แล้วก็ watering can watering can รดไปเรื่อยๆนะฮะมีใครได้กี่ต้นครับผมได้แค่ต้นเดียวเองนะทุกคน Wispwing เนี่ย แล้ว Wispwing เหมือนจะเป็นระดับprismatic ด้วยนะทุกคนไม่ธรรมดานะ Wispwing นะ prismatic เลยนะครับ ตัวตึงตัวตึงนะปกติจะระดับดีวงดีวายนะครับนี่ prismatic เลยนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมสำหรับ Wispwing ของเรานะกดไปเรื่อยๆปั๊บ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 เอาให้นัวๆเลย เอาให้แบบเยอะๆเลยนะฮะ You spin my head right round เลยครับมาแล้วเริ่มโตแล้วครับเริ่มโตแล้วตอนนี้ โอเค นี่น้ำเรามีเยอะครับเพราะงั้นลดรัวๆได้เลยนะ เดี๋ยวเราใส่นี้ด้วยดีกว่าอะไรนะเป็น godly sprinkler ด้วยได้ไหมอ่ะแต่ผลมันจะใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกผลใหญ่ขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะสุดท้ายแล้วพอเวลาทำจริงๆนะทุกคนก็ต้องใส่แบบสปริงเกอร์อยู่แล้วนะฮะโอเคใส่แค่ godly sprinkler คงไม่เป็นไรมากเท่าไหร่นะแต่ master sprinkler นี่เห็นผลแบบชัดๆเลยนะครับทุกคน ลดไปเรื่อยๆเลย โอเค เดี๋ยวเราใส่นี่ดีกว่าทุกคนเขาเรียกอะไรนะเป็นไทรเซราทอปด้วย เอาไทรเซราทอปมาชนด้วยดีกว่า นี่ผมมีไทรเซราทอปด้วยนะครับทุกคนเอาไว้แบบจังหวะที่แบบว่าขี้เกียจทำแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็แบบใช้ไทรเซราทอปทำเลยปึ๊บวางไปเลยนะ โอเค แล้วก็รอไป3นาทีนะครับไทรเซราทอป3นาที นี่แหละของดีของดี รดน้ำต่อตอนนี้ 10% แล้วนะครับสำหรับวิบวิง วิบวิงวิบวิง เพชรผมวิบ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  ลดไปเรื่อยๆสำหรับวิบวิงของเรามาดูกันว่าจะเป็นไงนะฮะ นี่แหละ ลดไปลดไปลดไป จึบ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  โอ้ยมาแล้วครับนี่ต้นนี้เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ 20% แล้วครับตอนนี้ก็ 25% แล้วนะครับทุกคนนี่ 25% แล้ว ลุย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 โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะต้องปักสปริงเกอร์เพิ่มเพราะสปริงเกอร์หมดแล้วนะฮะ สปริงเกอร์ basic สปริงเกอร์อยู่ไหนเอ่ย godly เลยแล้วกันนะไม่ต้อง basic หรอกครับผมระดับเรามันต้องแบบ godly เท่านั้นนะครับทุกคน มาแล้วก็ watering รดรัวๆปึ๊บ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  โอเคเจ้าหนุ่มตัวนี้ รดรัวๆครับผม เอาให้แบบชุ่มฉ่ำสมาลัมโบโบเลยฮะ นี่เลยชุ่มฉ่ำไหมทุกคนอย่างนี้ ชุ่มฉ่ำมากครับอย่างนี้ <laughs> รดรัวๆไปนะฮะ ปึ๊บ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  โอเคมีใครแบบว่าได้ตัวนี้กี่ต้นกันบ้างคือผมได้ต้นเดียวผมก็แบบหืดขึ้นคอแล้วนะคือมันยากจริงๆนะฮะผมจะได้มานี่ผมเล่นเป็นอัปเดตแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าแบบเก็บของยากมากเพราะปกติผมเปิดแค่แบบ20แพ็ค17แพ็คอะไรเงี้ยผมก็ได้แล้วนะอันนี้คือแบบล่อเป็นร้อยแพ็คเลยทุกคนซึ่งแบบโอ้โหท้อแท้มากครับทำมานานมากจริงๆนะจนเนี่ยอีก5ชั่วโมงอัปเดตแล้วเนี่ยเพิ่งแบบ <laughs> เพิ่งได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยทุกคน 28% แล้วตอนนี้ หุ้ยโตยากจริงนะต้นนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าควายธนูเราจะชนตอนไหนเนี่ยอีก1นาทีครับควายธนูเราถึงชนนะ มาลุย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  รัวรัวครับรัวรัวครับ โอเครดน้ำไปให้ชุ่มฉ่ำเลยฮะ ชุ่มฉ่ำสุดใจ โอเค ปึ๊บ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  รดไปรัวฮะ โอเคตอนนี้มีอันนี้ขึ้นมาแล้ว เขาเรียกอะไรนะ ใบขึ้นมานะฮะ เอาไปเลยรัวๆฮะรัวๆ นี่ตอนนี้มันเริ่มมาเดินวนๆแล้วดูก่อนอีกกี่วิอีก40วินะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะอีก40วิเท่านั้น มันจะมาชนต้นนี้หรือเปล่านะฮะ มาดูกันมาดูกันตื่นเต้นตื่นเต้นอยากเห็นแล้วว่ารอนานแท้มา 38% แล้วทุกคนตอนนี้นะฮะ ต้องใช้น้ำรดรัวๆไปก่อนตอนนี้ ปึ๊บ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  อุ้ยหมามาขุดตรงนี้หมาน้อยน่ารักมากเลยเห็นไหมตัวมันอ้วนตุ๊ตานะตัวใหญ่มากเลยดูดิเปล่งประกายเป็นแสงวูบวับวูบวับวูบวับเลยอ่ะ เพชรวิบวับวิบวับเลย โอเค รัวๆครับ แล้วก็อีกเท่าไหร่อีก8วิมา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  มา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 ครับ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ถ้าเกิดเราถอด Rainbow Dilo เนี่ยเอ้ยเราใส่ Rainbow Dilo กับไทรเซราทอปอย่างเดียวเนี่ยมันก็แบบจะยิงเฮ้ยนี่ไง ชนแล้วครับผม ชนแล้วฮะ 98% แล้วครับตอนนี้ โอเคชนแล้วครับ 98% แล้วนะฮะ รัวๆเลยครับตอนนี้นี่อู้หน้าตามันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย โอเคหน้าตาก็ดูดีนะ หน้าตาดูดีอยู่นะฮะ ใช้ได้นะครับเนี่ยหน้าตาดูดีอยู่เดี๋ยวเราลดน้ำรัวๆก่อนนะฮะให้มันเป็น 100% มันก็จะได้เป็นแบบออกมาเป็นผลได้เลย เสียดายนะไม่มีกบนะครับผมมีกบหรือเปล่าวะ FROG อ๋อนี่ไงมีกบอยู่ มีกบอยู่แต่เสียดายกบเป็นตัวเล็กอ่ะรอนานเกินอ่ะ ทุกคนกบผม ตัวเท่ามดอ่ะ เอาตัวไหนออกดี มีตัวจำเป็นทั้งนั้นเลยที่ใส่ไว้เนี่ย งั้นไม่เอาออกแล้วกัน เป็นเอ้ยไม่ต้องรอหรอกเดี๋ยวมันก็นี้แล้วเดี๋ยวมันก็โตแล้วทุกคนดูดิเห็นไหม แป๊บเดียวเอง นะ ลดไปเรื่อยๆปั๊บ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  นี่ตอนนี้ก็ 100% แล้วนะครับต่อไปแค่รอผลโตนะฮะผมว่าผมต้องใส่นี้ด้วยดีกว่าใส่เป็นเขาเรียกเลยนะตัวละครช่วยเพิ่มนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่โตสักที ขอถอดหมาออกนะแล้วก็ใส่เป็นกบไปนะครับใช้กบช่วยหน่อย FROG Echo Fox ใส่ลงไปนะฮะนี่ Echo Fox กบตัวนี้เป็นสีเหลืองเลยนะโคตรเท่เลยครับ ใส่ไปแล้วนะฮะ4 นาทีมากบก็จะชนนะครับ นี่ทุกคนเหมือนมันเริ่มออกมาเป็นก้านแล้วนะครับนี่ อันกระจิ๋วดิ๋วเนี่ยฮะตอนนี้ก็กบผมก็ทำงานไปแล้วนะทำไมทำงานแล้วปุ๊บมันออกมาแค่นี้เองไงทุกคนดูดิมันออกมาน้อยมากเลยนะครับมันอันกระจิ๋ว เด็กตุมุตุมุจังเลยอ่ะนะทุกคนเดี๋ยวผมลงเป็น Godly Sprinkler เหมือนเดิมดีกว่านะฮะ ฟึบ โอเค Godly Sprinkler นี่ เอาไปเลย แล้วเราก็ลดไป มาชนหน่อยดิชนหน่อยเร็ว ชนหน่อยเร็ววัยรุ่นอีก28วินะฮะ26แล้วโอเคมาจงชนซะเดี๋ยวนี้ให้มันแบบกระจายเลยฮะกลายเป็นวิบวิงเลยเร็วๆๆๆรอแต่เหมือนมันจะติด buff แล้วเปล่าเนี่ยทุกคนเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยมันบุ๊บวับบุ๊บวับบุ๊บวับหนีแล้วอะแต่ไม่เป็นไรติด buff เดี๋ยวผมก็จะเอาไปหารเอาแล้วกันนะฮะว่ามันราคาเท่าไหร่นะราคาที่แท้จริงของมันนะครับผม โอเค ลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆ นี่แน่ รอก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนมาเร็วมาเร็วไทรเซราท็อป ได้เวลาโชว์ฝีมือเจ้าแล้ว มาแล้วฮะปัง อ้าว ชนแค่รอบเดียวเองเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ อีหยังอะนี่ งงอ่ะ แกชนแค่นี้แกจะชนทำไมเนี่ย ถ้างั้นอ่ะ What the hell What it did มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ <laughs> งงแล้วทุกคนชนรอบเดียวเองอ่ะ โคตรท้อโคตรท้อเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้อาหารมันแล้วกัน เป็น passive นะ passive boost โอเค นี่ ให้อาหารนะเขาเอาก็ได้ฮะ ปึ๊บ นี่เลย มาโอเค แล้วก็ตัวนี้ด้วย ใส่ไป ใส่กบด้วย ให้กบด้วยนะฮะ นี่ไม่เห็นจะยากเลยครับ ปึ๊บ กบเราก็จะได้แบบไวๆหน่อยนะครับ โอเค ชิวๆชิวๆชิวๆเรามีนิฮอนซารุอยู่ใช่ไหมเนี่ย นิฮอนซารุเอามาใส่ก็จะ buff อีกนะ แต่ไม่เป็นไร ค่อยๆว่าแล้วกัน นี่เลย เทคนิคของผมนะฮะ ในเมื่อรอไม่ไหวเราก็ใช้วิธีนี้ ในเมื่อมันไม่แบบได้อย่างที่เราต้องการสักทีนะฮะ โอเค นี่ ย้ายมาตรงนี้หน่อย ให้มันใกล้ๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ากบอยู่ตรงไหน กบใกล้ละ กบอยู่ตรงไหนเอ้ย กบน้อย กบน้อยคอยใจอยู่ไหนเอ่ย เราต้องหากบนะฮะ นี่ไงเจอแล้วกบ นี่กบมานี่ ปุ๊บ วางเลยฮะ วางใกล้ๆกบครับ กบมันจะได้แบบว่าจัดการให้เรานะฮะ โอเค ต้นที่ใกล้ๆที่สุด กบมานี่ ฮึบ ฮึบ สวยครับ กบ กบนี้แล้วครับผม 100% แล้ว เอ้ย ทำไมมันไม่โตอ่ะ เฮ้ย บั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย บั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย กบเราก็ทำงานแล้วนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย เกรียนกันปะครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมลองรี game แป๊บนึงนะทุกคน รี game แป๊บนึง ลองออกเข้าใหม่ก่อน นี่ เดี๋ยวเข้าใหม่ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง มาเข้ามาแล้วครับทุกคน เฮ้ย ดูดิ มันงอกแค่นี้เองอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทย ทำไมมันถึงน้อยจังเลย What the hell What do you mean What the understand understill ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรอให้มันโตแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันโตเต็มที่เลยแล้วกันนะครับ นี่ผมลงทุนไหมทุกคน ผมปักทุกสปริงเกอร์เลยนะ ยกเว้นก็เอ้ยยกเว้น Grandmaster สปริงเกอร์นะครับ ให้มันใหญ่ที่สุดนะ เอ้ย ให้มันไวที่สุดนะครับ ไม่งั้นมันไม่โตสักทีอ่ะ เศร้าอ่ะ ขนาดชนไปหลายรอบไปนะครับ ชนไปหลายรอบมากๆเลยนะสำหรับไทรเซราทอปกับกบอบนะ คือแบบใช้พลังไปบ่อยมากนะครับ ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ ผมงงมากเลยนะ นี่อีก15วิกบประจานี้ละ กบเดินมานี่ดีมากดีมากดีมาก กบเดินมานี่เลยดีมากดีมาก นี่ฮะกบ กบอย่าไปทางนั้นกบ แป๊บนึงนะ ต้องดึงต้นไม้ไปหากบก่อน ปึ๊บ โอเค เนี่ย มันใน Wispwing แล้วดูดิเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะดูดิขนาดกบเราทำขนาดนี้แล้วอะมันเป็นเพราะอะไรมันบั๊กหรือเปล่าอะผมว่าบั๊กแน่ๆเลยทุกคนไม่งั้นต้นไม้มันต้องโตแล้วนะครับ ไม่งั้นมันไม่อย่างนี้หรอกจริงๆ แต่ก็เริ่มมีปีกมีอะไรขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ เราไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้นะฮะ ทุกคนผมรอมาโคตรนานก็ยังไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ค้างอยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะงั้นผมจะใช้วิธีการส่องกระจกชะโงกดูเงาเลยแล้วกันนะทุกคนมาไม่เป็นไรครับมันก็ยังส่องได้อยู่ดีนะต่อให้มันไม่เต็มที่นะครับนี่600,000ครับผมติด Glimmering นะฮะราคา600,000นะครับผมก็อันนี้นะอันยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่แต่ราคา600,000เลยนะครับ Glimmering มันติดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคูณคำนวณกันนะฮะ Glimmering นะครับมันคูณ2นะฮะทุกคนประมาณคูณ2นะ แต่ของผมนี่ยังอัพไม่ตันนะครับเดี๋ยวดูก่อนจึ๊บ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 นี่ อัพไม่ตัน ดูซินี่ครับมันต้องดูตรงนี้ด้วยนะฮะถ้าเกิดอัพตันจะเป็นคูณ2นะครับ นี่นะครับแต่ผมยังเป็นคูณ 1.4 อยู่นะครับเพราะงั้นประมาณเท่าที่ผมคำนวณนะประมาณครึ่งๆเลยครับผมคือราคาประมาณสัก300,000หรือ200,000เนี่ยแหละครับประมาณนี้นะทุกคนไม่แพงเท่าไหร่นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ถูกนะครับทุกคนแพงนะทุกคนใช้ได้เลยนะครับและนี่มันคือมาทำใหญ่ได้เลยนะทำใหญ่300-400-500 โลได้เลยนะครับทุกคนในต้นนี้นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับต้น Wispwing นะครับ เสียดายจริงนะที่ผมรอตอนโตไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าแบบไม่มีเวลาพอนะเพราะต้องเดี๋ยวต้องไปตัดต่อคลิปแล้วก็อัดคลิปแล้วนะเสียดายมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ได้ดูราคาแล้วเนาะส่วนหน้าตาของมันแท้ที่ยังไงเป็นยังไงทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับเพราะว่าแบบทุกคนโดนอวดกันมาเยอะแล้วล่ะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันครับ